ไข่หมด ได้ขายของจ้าขายยังไม่ได้อยู่เนี่ย ไปต่อเขา เขาเครียด ได้ยินว่าบาดนี่ เขาสิดาม เขาจ๋าเหรอ โอ้ย จะได้ซื้อที่ขอบ ที่ขอบนี่ซื้อไปมันมันจากหลายอันมันยังไม่ค่อยเว็บ ยอดฟิน มันกระเด็นกระดอน จมแดะจม จมให้เจ้าของ ปุ่นต้มมาหลายมือแล้วใส่ตู้เย็นไว้นี่ก็มาลวกน้ำร้อนเอา มามามันจะ คอย การรับแรงของข่อยก็ยังบ่ฮู้เอาตรง ลูกชิ้นน่ะอืม เอาอยู่มาอยู่ ยังบ่ฮู้เพราะว่าหยัง เดี๋ยวข่อยยังบ่แล้วบ่ทั่วมันสิได้ติดคุกบ่ข่อย มันสิได้ติดคุกบ่ มีสินหลายพวกเขาจับติดคุกบ่ได้บ่ บ่แล้วบ่ทั่ว สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ปฏิโท ก็เป็นบ้านเป็นเมืองเมืองมันเป็นยังไงก็มันนี่เว้ามาดู เว้าแจ้งแถลงไขมาดูเป็นจะได้ คนเมืองเป็นพันนี่แปลกมากนะ อยู่สองประเทศจ้ะมาทำธุระจ้ะ ส่วนใหญ่อยู่ไทยแลนด์มานี่ก็มาทำธุระ คนที่ถามว่า อยู่กับลูกนั่นล่ะ ลูกข่อยไปได้อยู่น้ำข่อยจะก้อนเหนือยังว่า แซ่บอยู่ผู้เดียวมาเจ้า มันก็ไปสู่มันคนตำให้กินแล้วเนาะอันนี้เฮ็ดอีหยังก็ได้กินเอง ประเทศ ฟินแลนด์มันคือประเทศไทยเด้ อืม ลูกกินแบบเอามือนวดเอา เพราะว่าอย่าง มีเครื่องอยู่อย่างเครื่องทั้ง ใส่กระปุนหลาย อืม อันนั้นผม มันน่าเห็น ลงอยู่แต่ว่าน้ำหนักก็ยังคือเก่า เพิ่มขึ้นเบอร์ ตัว ห้าสิบเจ็ดตอนเนี้ย แต่ก็มา ก็เราจะมาหนึ่ง ห้าสิบสอง อยู่บ้านกับน้องหมาจ้า น้องเยติ เยติ แม่ก็ไม่มาจอบดูอยู่เต็มแม่ คือเจ้าของจริงเขาสวยมากนะ แม่หญิงที่สวย แม่เขาค่ะเป็นแม่เลี้ยง เป็นแม่ใหม่บ้าน แม่ใหม่บ้าน เป็น น้อยนอกก็ไปได้ลงดอกเบิ่งคือลงแต่ว่า สร้างน้ำหนักตัวเลขก็ยังแบบขึ้นเรื่อยๆ ด้วยว่า ด้วยว่า น้อยกว่าแบมหมด อืม สวัสดีค่ะ พี่อ๊อมันเพิ่งเอาจากกันมาที่ห้องงานซ้ำไม่เห็นใจเดียวเนาะ ก็เลยประเห็นกัน ข่อยไปแต่ลงใจเขาไม่ได้ไปหาเงินได้ข่อย กลับได้วันไหน ไม่รู้ ประกาศสู่ตัวเครื่องบินตอน เพราะเรื่องยังไปแล้ว มันสิยาไปติดคุกเองบุข่อยก็ได้อันนี้ข่อยเว้าเรื่องข่อยเด้อขี้ข้านอธิบายฟัง บ้านนี่มาเออมันก็บ่เอาติดคุกง่ายๆ เราไม่สาระหรอก อยากว่าแต่ว่าบอกเหมือน ห้ามเรา กลับจ้า มาทำธุระจริงๆ เราประกาศเสร็จแล้วมันก็ติดคุก ชั่วโมงเนาะ ไปอีหยังหลายมันก็ ชีวิต ชีวิตไม่มีสนิทอะ หอม กินบะแซ่บอย่ากิน อันนี้แซ่บกิน อย่ากินหลายคนนี่ยังบ่มี อย่ากินหลายคนนี่ยังบ่มี อย่ากินหลายคนนี่ยังบ่มีแนวกิน ไม่เลยไม่ บางบ้านยังมีอยู่นะ เขายังเก็บบลูเบอร์รี่กันอยู่เก็บเห็ด แล้วก็พวกลูกกันลูกกันภาษาอังกฤษบางไหน สับสนภาษา ผลไม้ก็ยังเก็บกันอยู่คนที่มากับบริษัทก็ยังเข้าป่าทุกวันอยู่นะ เอามาหลาย เอามาไปเป็นอย่างคนข้าม ข่อยเมื่อยทั้งชีวิตแล้วข่อยพักผ่อนนะ ลูกก็เลี้ยงดีดอก อืม ไปลายอย่างกับชีวิตหลาย มาหามากแล้วก็บริษัทจะหา เพชร นี่ไปจริงจังมันหลายชีวิตเท่านั้นเมื่อย จริงจังหลายกับเมื่อยชีวิตมันเลือกกับไปบ้างนะ ไม่กินไปเมื่อ ไม่คิดวางแผนอนาคตได้เหรอ สิว่างกันหยังว่างมันก็คือเก่าแหละ ว่างในใจเอา ไม่กินไปมือพ่ออย่าไปกินหลาย มีหนี้สิน ก็ใส่ไป มีเงินก็ใส่ไป ชอบ ไม่กันใช่ อีหลีปลาแดกมันแซ่บอีหลี สิริพร รสแซ่บน้ำปลาร้าปรุงสำเร็จรูป อืม ชีวิตอย่าไปคิดเยอะ ปวดประสาท กูมือบ่กินหยังหลายล่ะ เออล่ะกูมือ มีกินก็กินไปว่ามีกินก็กินคือเก่า อยากไปไสก็ไป อีหลี ทำไมคนรวยเขาคุกมาเลย คนทุกข์ก็มีสิทธิ์เข้าคุก คนรวยก็มีสิทธิ์เข้าคุก คนจนก็มีสิทธิ์ต่อต่อยคนรวยก็มีสิทธิ์ต่อย เสือขนส่งอย่างนั้น ขอบคุณค่ะ ทัศวรรณขอบคุณมากค่ะดอกกุหลาบนะคะ เผ็ด เส้นน้ำมะขามเปียกปักหลาน เขาต้มไว้ใส่ตู้เย็นไว้มัน เอาด้วย แม่ ไม่มีเป้าหมายอะไรไม่ต้องเป้าส่งหรอกใช่ไหม คนที่อยู่เมืองนอกจะเข้าใจดีที่สุด อืม จริง ไม่รู้ไหม มีเงินอะไรขนกลับบ้านมั้ย ทุกวันนี้แล้วแต่ใครจะเป็นอะไรค่ะ คนที่เมืองนอกกินต้มแม่แม่ทั่วไปเมืองไทยเขากินเนื้อย่างเกาลุงเกาแตบ คิดเบื้องต้น ครับพี่ แบบ ไม่ใช่ส้มนี่กับเผ็ดเนาะ เท่าแล้ว พักค่ะเผ็ดมาก ไปนุ่มไม่กินเนาะ จบบริบูรณ์จ้าอันนี้จ้า เผ็ด กินแล้วเผ็ดเบียดต่อก็ได้ กินแล้วลูก นม อันนี้ธัญพืชนะคะ กินธัญพืชเพราะยังเป็นโรคน้ำชาเขาบอกว่ามันช่วยได้เขาก็ฟังเขาเบาหน่อย แต่แม่นไม่แม่นอ่ะเขาก็ โรคน้ำชา คือเหมือนกับมันเน่าก็ไม่แห้งไหม แต่พยุงชีวิตไปแต่ละวันนะสินะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้อยู่ แต่ว่าก็หูอยู่เจ้าของ ว่าปกติ สังขาร อยู่ไป มีความหวังว่าไม่เป็นมากกว่านี้สินะจะเป็นอย่างไรกว่านี้เด้อสินะ ยายไปหาเห็ดก่อนโอ้ยเก็บเผื่อหน่อยเด้อ ปีหน้าเจอกันต้องค่อยจะเข้าไปในไร่อยู่ก่อนจะกลับไทยอ่ะ พอไปนอนนั่นผู้เดียวเดี๋ยวเขาไม่ได้ย่านเลย สิเฝ้าเรื่องอันนี้ จะต้องโทรถามพี่ปานเด้อ มีหอดวิญญาณมา แต่ว่าเสื้อมื้อนี้ข่อยเสื้ออยู่ดอกข่อยก็ไปส่งสการเราอยู่แต่ข่อยบ่ได้อยู่ ข่อยอยู่หันผู้เดียวเนาะข่อยปกติผมคนขี้ย้านน่ะพี่อ้อใช่พี่อ้อไหมครับ ไม่ตอนยายไปน่ะ แกป่วยมานานแล้ว แล้วตอนที่หนูไปอ่ะ ช่วงนั้นน่ะ คือรู้ว่าแกเสียแล้วนะ คือเหมือนว่าเริ่มป่วย เริ่มแบบหมอเริ่มบอกเราว่าให้ทำใจ บอกทางญาติว่าให้ทำใจ คือเขาต้องไปแน่นอนนี่สินะ ด้วยว่าอายุและสังขารและหลายอย่างเนาะ แล้วเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่บ้านพักชราไม่ได้ออกชื่อไม่ได้ออกชื่อใครนะ เพิ่นก็เว้าอยู่ลูกสาวเพิ่นก็ว่าแม่ฉันรู้สึกแย่นะ ฟ้า ซื้อฟ้าเด้อยู่นี่เขาเอิ้นฟ้า อืม เฒ่าแก่เอิ้นตาฟ้าเขาไม่ได้เอิ้นนก ฟ้าเธอรู้ไหมว่าแม่ฉันน่าจะอยู่ไม่นานแล้วก็จนว่าซึมเศร้าแล้วก็แบบเครียดแล้วแหละ แล้วกลายเป็นว่า พูดถึงพูดถึงที่ที่ที่หนึ่งนะคะ ไม่ได้ออกชื่อ ที่ที่หนึ่งที่เคยไปอยู่สักพักหนึ่ง แล้วบัดที่หนึ่ง ข่อยก็อยู่อันอยู่บ้านอยู่หลังนั่นแหละเสมอเฮาที่เคยไปอยู่แหละปกติข่อยสิอยู่หนึ่งสองสามคนจังซี่นะอันนี้ค่อยไปอยู่ไม่ใช่ปีแรกนะค่อยไปอยู่หลายครั้งแล้วไปอาศัยบ้านเพิ่นอยู่ เฒ่าแก่มันก็ใจดีใจดี เออเขาก็ยอพี่อ้อยอยู่นะว่าเออทำงานดี เออ เฮ็ดงานดีพี่อ้อกับสามีเนี่ยให้เฮ็ดทำงานดี อันนี้ อันนี้ข่อยบ่ได้อวยเด้อเพิ่นเว้าอยู่ แล้วคนที่ให้เขาก็บอกอยู่ว่าโอ้ยเราเฮ็ดงานเก่งคือหยังเด้อเห็นว่าอายุเราจังซี่เราเฮ็ดงานแข็งแข็งแบบแข็งแรงนะแบบไม่เอาเปรียบเพื่อนจังซี่นะ อืม เบอร์เรื่องมันต่อเขาไปส่งสการเพิ่น โอ้ยเขาก็ประเภท ไปส่งสการคือเข้าโบสถ์ใช่ไหม เมื่อน่ะ ตรงโลงศพแล้วตรงข้างหลังอ่ะ จะมีเหมือนว่าเขาใส่ตัวเลขว่าให้เปิดดูหนังสือหน้าไหนเขาสิเฮ็ดพิธีหน้าศาสนาเขาไม่ใช่นานั่นนะเนี่ย ก็แล้วก็เลยสะกิดกับลูกพี่ปาน พี่ปานมันเป็นมือนี่เลขออกบ่ฮะ โอ้ยเลขอันนึง ถ่ายไว้ถ่ายไว้เขาเลยว่าขอถ่ายเดี๋ยวบอกเพราะว่าแต่ คนบ้านนี่เขาจะบ่เล่นโทรศัพท์ไม่ถ้าเป็นพิธีทางกรรมหรือพิธีกะพิธีกรรมทางศาสนาหรืองานอย่างเขาไม่ได้รับอนุญาตเขาจะไม่ถ่ายภาพเพื่อ เพื่อที่จะมาลงบ้านสีฟ้า หรือทำผลประโยชน์ให้กับตัวเอง สังคมเขาเป็นยังสี่หรือไม่เล่นโทรศัพท์ไม่นู่นนี่นั่น อืม คอยกัน คอยเลยว่าโอ๊ยคอยถ่ายแบบหน่อยหนึ่งก็ยังดีเพราะเขามีช่างกล้องอยู่แล้ว มีตากล้องที่เขาจ้างมาเพื่อถ่ายเพื่อความทรงจำเขาจ้างมืออาชีพมาถ่ายเลย มีเฉพาะคน คนบ่หลายนะเขาเขาทำแบบสบายสบายง่ายๆสินะงานศพในโบสถ์ ก็เลยบอกพี่ปานว่าพี่ปานหืม เลขอีหยังน่ะมันทำบอกบอกแห้งกับบ่ได้มันมันเงียบไง เขาเวลาที่จะบาทหลวงจอมากเลยให้ตามไปที่ คอยว่าเลขเนาะแม่นอีหลีบ่ค่อยออกจากโบสถ์เลขออกตัวนั่นอีหลี อืม บ้านเนี่ย ครบจักมือเพิ่นมามีเด็กหน่อยในไห้เนี่ยเห็นผู้หญิง ย่างอยู่สั่น คนข่อยคนคิงลูกข่อยอยู่เสมอเฮาผู้เดียวเนาะข่อยตะกี้ข่อยเป็นคนขี้ย้านข่อยก็ยกมือไหว้อยู่ว่าโอ้คุณลูกอันข่อยไม่อยู่นี่เด้อคุณยายแบบได้ยินข่าวว่าเราเสียเพราะมือมือต่อไปอ่ะ วันต่อไปมันก็จะไปส่งสการเนาะงานโบสถ์ไอ้อยู่โบสถ์เรา ข่อยน่ะตื่นประมาณเจ็ดโมงหรือแปดโมงนี่แหละ ข่อยได้ยินคนเสียงมาเคาะประตู ข่อยลุกขึ้นมามันแจ้งถ้าไม่ไปตอนกลางคืนข่อยสิย้านอยู่ อันนี้ก็เปิดประตูฮะมันแจ้งแล้วตอนนี้ไผมันมาเคาะประตูสินะ เป็นคนที่ ไม่ชอบอยู่บ้านคนเดียวบ้านไม้ก็จะไม่ชอบปีก่อนน่ะก็ไม่กลัวแต่ปีนี้ ไม่กลัวเลย ได้ยินเสียงกึกกักกึกกักอย่างบอกกันได้ยินเสียงลมเสียงต้นไม้เสียงอ่าหมองหวยได้ยินเสียงอาจจะเป็นปลาหรือเป็นอะไรก็ชินแล้วสินะ ก็นั่งอยู่คนเดียวออกมาเข้าห้องน้ำเข้าคนเดียวก็ไม่เป็นอะไร แต่ว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นมันมีแน่นอนแหละแต่เขาจะทำให้เราเห็นไหมมันอยู่ตรงนี้แต่ว่าคนก็เชื่ออยู่ว่ามีมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นเขาอาจจะอยากมาทักทายเราไหมหรืออะไรอย่างสินะ แต่ก็นอนหลับดีทุกมื้อไม่มือก่อนแต่ตอนเช้าอ่ะ สิไปส่งสการเพิ่น เพราะเขานัดสิบเอ็ดเข้าโบสถ์ต้องอยู่ในโบสถ์แล้ว สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีคอยกันนัดกับพี่ปานไว้ว่าเออเฮาจะไปอันเวลานี้เวลานี้เนาะเพื่อสิไปเอาดอกไม้นะดอกไม้ที่ไปวางไอ้ ไอ้โลงศพอ่ะ มื้อเช้าเนี่ยมื้อเช้ามีคนมาเคาะประตูข่อยข่อยก็ลุกก็เงี้ยวเงี้ย เอ๊ะ ไปเปิดประตูออกไป ไม่มีใคร แต่ก่อนมันมีน้องหมาตัวนึงเนาะตอนน้องหมาเสียไปแล้วข่อยพอเข้าใจอยู่น้องหมาทำไมย่างมันโน่นนี่นั่นมันสิย่างหาหลอกของมันแหละน้องหมาเสียไปแล้ว ข่อยก็บ่ได้ย้านข่อยคิดว่าอ๋อสงสัยหูฝาด เออประมาณ หูได้ยินไปคิดไปเองบ่ฝันบ่สิแต่ข่อยคิดว่าแล้วหนาสิมาเพราะมันเป็นบ้านที่เขาอยู่มันเป็น มันเป็นทรัพย์สมบัติเพิ่นผู้ตายไหม แค่เพิ่นบ่ได้อยู่ตรงนั้นก่อนเสียเพิ่นไปอยู่บ้านพักชราแล้วคือข่อยก็บ่เคยฝันบ่เคยหยังแต่มีคนเห็นค่ะมีคนเห็นนะคะ บ่อยากออกสื่อออกหยังก็บ่อยากออกสื่อไผ เขาก็มาถูกต้องตามกฎหมายแหละแต่เขาบ่อยากออกสื่อ สิ่งที่เรามองไม่เห็นมันไม่มีดอกมีจังแต่อย่างงมงายเยอะหมอดูมาตัวนั้นตัวนี้ซ้ำ อืม หมอพี่พี่อลงกฎ นั่นแหละ ความเชื่อ เรื่องงมงาย และธุรกิจ หืม ยายจะกลับไทยสิบเก้าตุลาคมนี้เอ้าเหรอ หนูยังไม่รู้เลยไหมเพราะว่า หนูเอกสารยังไม่เสร็จไง มันสิงานไปติดคุกมันแล้วป่ะ มันห่วยนั่นแล้วนั่นรวม